สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพี่บีจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าตามแบบฉบับของครูพี่บีให้เด็กๆฟังนะคะ พร้อมจะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวกระต่ายอยู่ครอบครัวหนึ่ง ประกอบด้วย พ่อกระต่าย แม่กระต่าย และลูกกระต่าย กระต่ายถือเป็นสัตว์ที่มีคุณสมบัติวิ่งได้เร็วกว่าสัตว์อื่นๆ พ่อกับแม่ของกระต่ายน้อย ชอบสอนลูกเสมอว่า อย่ารังแกสัตว์อื่นๆ ให้อยู่ในกฎระเบียบของสัตว์ป่า สัตว์ป่าต้องถือคุณธรรมประจำตัวเป็นหลัก จะได้ดำรงอยู่ด้วยความผาสุก แต่กระต่ายน้อยกลับฟังคำสอนที่พ่อแม่พูดไปแบบหูทวนลม ไม่สนใจคำที่พ่อกระต่ายกับแม่กระต่ายสอนสั่ง แถมยังหยิ่งและทะนงตัวอยู่เสมอ มิหนำซ้ำยังชอบรังแกสัตว์ป่าตัวเล็กๆที่อ่อนแอที่ไม่มีทางสู้ลูกกระต่ายอีกด้วย และแล้วในวันหนึ่ง กระต่ายน้อยมองเห็นเต่าน้อยเดินต้วมเตี้ยมมา มันก็หัวเราะร่าแล้วพูดว่า เจ้าเต่า เจ้าช่างเป็นสัตว์ที่ขาสั้นที่สุดที่ข้าเคยเห็นมา และเดินเชื่องช้ามากๆเลย ดูเจ้าสิ ไม่รู้ว่าเกิดมาเป็นสัตว์ร่วมโลกกับสัตว์ป่าอื่นๆได้อย่างไร เจ้าช่างไม่เจียมตัวซะเลย กระต่ายพูดดูถูกดูแคลนเต่าน้อยต่างๆนานา เมื่อเต่าได้ยิน จึงท้าทายกลับไปว่า นี่เจ้ากระต่าย ถึงเจ้าจะวิ่งเร็ว แต่ข้าคิดว่าถ้าเราสองคนมาลองแข่งขันกัน ข้าจะต้องเอาชนะเจ้าอย่างแน่ๆเลย โอ้โห เจ้าเต่า เจ้าช่างไม่เจียมสังขารตัวเองจริงๆ เต่าอย่างเจ้าไม่มีทางชนะข้าได้หรอก เจ้าอย่าเพิ่งมั่นใจขนาดนั้น เจ้ากระต่ายปากมอม แต่กระต่ายน้อยกลับมั่นใจว่ายังไงยังไงเต่าไม่มีทางเอาชนะมันได้แน่นอน มันจึงตอบตกลง ได้เรามาวิ่งแข่งกันก็ได้ ถ้าใครแพ้ต้องทำตามที่ฝ่ายชนะเรียกร้องให้ทำอะไรก็ได้ โดยไม่อิดออด เข้าใจไหม เต่าน้อยจึงพูดว่า ได้สิ ฉันตกลง กระต่ายน้อยกับเต่าน้อยให้ลูกแกะมาเป็นผู้ตัดสิน เมื่อถึงวันแข่งขันวิ่ง กระต่ายน้อยกับเต่าน้อยก็มาวิ่งแข่งกัน โดยมีลูกแกะคอยให้สัญญาณ เอาละนะ พร้อมแล้วใช่ไหม ประจำที่เร็วเข้า กระต่ายจึงพูดด้วยความขี้เกียจ เจ้าก็เร่งจังเลยนะ เจ้าลูกแกะ ยังไงยังไงข้าก็คือผู้ชนะเห็นเห็น ไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง เร็วเข้าเจ้ากระต่ายพูดมากจริงๆ ข้าจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม วิ่งได้ เต่าค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้าแต่สม่ำเสมอ และไม่หยุดพัก ส่วนกระต่ายน้อยวิ่งนำหน้าเต่าน้อยไปไกลมากแล้ว เกือบจะถึงเส้นชัย กระต่ายน้อยก็ชะล่าใจคิดว่าถ้างีบหลับสักครู่เต่าก็คงยังตามมาไม่ทัน จนเวลาผ่านไปไม่รู้ว่านานแค่ไหน กระต่ายน้อยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา มองซ้ายมองขวาไม่เห็นเต่าน้อย จึงรีบวิ่งอย่างสุดแรงเพื่อที่จะวิ่งเข้าเส้นชัย แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว เต่าน้อยได้มาถึงเส้นชัยก่อน และกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบายใจ กระต่ายน้อยถึงกับเข่าทรุดแล้วพูดว่า นี่ข้าแพ้เจ้าเต่าต้วมเตี้ยมขาสั้นตัวนี้จริงๆหรือเนี่ย ใช่แล้ว เจ้าแพ้ข้าแล้วล่ะ เจ้ากระต่ายพูดมาก ต่อไปนี้เจ้าจงเป็นผู้ติดตามให้ข้าซะดีๆ ฮ่าฮ่า เต่าหัวเราะด้วยความชอบใจ ส่วนกระต่ายน้อยได้แต่ยอมรับชะตากรรมตัวเองที่ต้องไปเป็นเบ้หรือผู้ติดตามให้กับเจ้าเต่าน้อยอย่างจำใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เด็กๆลองเลือกดูสิคะว่าอยากเป็นอย่างกระต่ายน้อย หรือเต่าน้อยดีเนาะ ถ้าให้ครูพี่บีเลือก ขอเลือกเป็นเต่าน้อยดีกว่าเนาะเด็กๆ และเด็กๆ อย่าเลียนแบบพฤติกรรมของกระต่ายน้อยนะคะ ไม่ดีเลย จบแล้วนะคะเด็กๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามให้ครูพี่บีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ